สบายดีพี่ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เพชรได้ไปขุดกะปูเนาะ นี่กะปูเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ มาเบิ่งกะปูนำกันเนาะ เพชรไปขุดเองกับมือเด้อเนาะ แต่ตอนขุดหั้นเพชรจะบ่ได้ถ่ายเนาะ บ่ได้ถือขากล้อง แล้วก็ไปคนเดียวเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสหน้าเนาะ สิถ่ายให้เบิ่งเด้อเนาะ ว่าหาด้วยวิธีใดเนาะ แล้วก็ขุดเอาด้วยวิธีใดเนาะ นี่เนาะ กะปูสดๆ แล้วเนาะ ขุดมาใหม่ๆ มื้อนี้เลยเนาะ นี่เนาะพี่ทุกคนเนาะ นี่ อันนี้โตแม่เด้อเนาะ โตแม่นี่เต็ม ไข่เต็มแล้วเด้อทางหลังมันเนาะ มันถ้าแต่ยามฝนออกมาแล้วก็มันสิออกมาไข่ มาวางไข่เนาะ ออกลูกเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ ยามนี้มันเนาะ นี่คือโตแม่เด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ อันนี้โตแม่เนาะ โตบักใหญ่นี่เห็นบ่เนาะ มีโตใหญ่เด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ นี่ อันนี้โตเถิกเนาะ อันนี้โตผู้เด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ โตผู้เนาะนี่เนาะ เห็นบ่ ใผต้องการก็มาซื้อซ่วยได้เด้อเนาะ <laughs> ราคาก็บ่แพงเนาะ ราคาก็เป็นกันเองเนาะ นี่ กะปูเนาะ กะปูใหญ่ๆ เด้อเนาะนี่ เอามาป่น เอามาแจ่วกินเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ ยามนี้กะปูมันเนาะ ยามนี้เนาะ มีแต่โตส่ำๆ กันเลยเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ โอกาสหน้าถ้ามีเนาะ สิถ่ายตอนขุดเนาะ ตอนไปหา ตอนซอกหาว่าเป็นอะไรเนาะ แต่อันนี้บ่ได้ถ่ายเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ ไปผู้เดียว แล้วก็บ่ได้ถือขากล้องไปนำเนาะ นี่เนาะ นี่ เห็นบ่ กะปู ปูแดงเด้อเนาะ ปูแดง ปูแดงเนาะ นี่ โตใหญ่ๆ เป้งๆ แล้วเนาะ นี่ คักหลายเด้อเนาะ เอามาแจ่วเด้อเนาะ มาเอาแจ่วเด้อเนาะ